มาดูซีรีส์ดราม่าสุดแซ่บนะคะคุณผู้ชมที่เตรียมจะให้ลงจอกันได้ชมกันแน่ ๆ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ทาง Monomax กับซีรีส์ฟางเล่นไฟค่ะ โมโนออริจินอลพร้อมเสิร์ฟซีรีส์ดราม่าสะท้อนสังคมเรื่องใหม่ฟางเล่นไฟ Risk Lust Love ดูได้ไม่มีเซ็นเซอร์ที่ Monomax นะคะโดยฝีมือการกำกับของผินเกรียงไกรสกุล แต่ก่อนที่จะได้รับชมกัน เรามีภาพบรรยากาศ fitting มาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่านักแสดงนำอย่างมุกพิชนา นินชัชยา ไม้วริศต่างจัดเต็ม acting กันแบบเต็มร้อยแซ่บชนิดที่เรียกว่าพลิกยกมาทั้งส่วนเลยทีเดียวค่ะ
จริงสาวๆมากันตั้งแต่เช้าเขาก็จะมีครอบครัวของเขาเยอะวันนี้ผมก็เจอคุณแม่ผมไปเรียบร้อยแล้วครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็มันก็คุ้นเคยมากขึ้น อย่างวันนี้มา fitting ก็รู้สึกว่าไม่เกร็ง เพราะว่านีนจำได้เลยสัตว์เสือก็คือเครียดเกร็งแต่ว่าอันนี้คือแบบ chill แล้วก็รู้สึกว่า
คุณที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่คุณที่
ของมุกก็ก็ชินมากแล้วค่ะก็รู้สึกว่าโมโนก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรา เพราะเราก็เล่นมาหลายเรื่องแล้วที่นี่นะคะก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ที่นี่ก็อบอุ่น ทุกคนก็รักกันเหมือนแบบครอบครัวเนาะเป็นพี่น้องกันค่ะ
เรื่องนี้จะค่อนข้างเน้นไปทางเรื่องของผู้หญิงเนาะว่าสอนผู้หญิงว่าใช้ชีวิตอย่างไรที่ที่มันจะเหมาะพอเหมาะพอควรไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตอยู่ในกรอบจนเกินไปแบบฝั่งนี้หรือว่าสุดโต่งเกินไปใช้ชีวิตแบบว่าไม่ไม่ห่วงพงหน้าพงหลังแบบฝั่งนี้ก็ผมว่ามันจะสอนให้คนดูดูตรงนี้แล้วก็คือมันจะเป็นบทเรียนที่ตัวละครเนี่ยทำผิดพลาดไว้แล้วแล้วคนดูจะได้ไม่ทำเอาไปเป็นแบบอย่างเรียนรู้จากตัวละครได้ตรงนั้นครับ
ติดตามชมซีรีส์ฟางเล่นไฟ Risk Lust Love พร้อมเสิร์ฟความสนุกแบบครบทุกรส สาม อี พี แรก ดุเดือดเข้มข้นแบบ uncensored ได้ทาง Monomax ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ